สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่ปิงชาแนลลูกครึ่งไทยลาวอีกแล้วนะคะมื้อนี้สิพามาเบิง ฟาร์มนก อยู่กลางป่านะคะ มามาเบิงนำกันเลย
นั่นนั่นนั่นนกนก มาดูนกสิ
บรรยากาศรอบๆจะร่มรื่นแบบนี้ มีแต่ต้นไม้
นี่ไงนกนก
มีสวนยางด้วยข้างๆ เป็นนก อันนี้นกอีหยังนี่นะ
เลิฟเบิร์ด มันตกใจลูก มันไข่เลย
อย่าไปใกล้มันนะลูกมันจะตกใจ
นี่ไงมันมีไข่ไข่ใหญ่ๆทำไมน่าจะมีไข่มัน
อืม อืม
ทำไมพ่อ
ใช่
ถ้าจะออกไข่เร็วมันพ่อ ไหม ถ้าจะออก ได้มา
อย่าไปใกล้ลูกมันตกใจหรอก
ชั่วโมง
เอ้ยลินมันส่องกระจกดิ
เหรอ
เนี่ยตัวนั้นมันกระจกมันโยกอยู่เนี่ยสีชมพู
เห็นมัน ไม่มีเลย เพราะมันเป็นผู้ชายเหรอ
อืม
อ๋อ
โอ้อันนี้มีหลายสีเลย
โอ้ย
อันนี้สิมีหลายสีค่ะ มีสีม่วงพัดเทลอุ้ยสวยจังเลย สีม่วงอันนี้งามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สีเขียว สีฟ้า สีหยังนี่ หางสีชมพูนะก็งาม พี่ตาเอาไปเลี้ยงอยู่
โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นขาสีชมพูน่าจะเป็นตัว
ลิ้นขี้มันนะ
เมีย ตัวตัวสีชมพูน่าจะเป็นตัวเมีย
จ้า
มา
วันนี้นิลินพามาอะไรคะ
มาดู
พามาดูอะไรคะ
มาดูหมูดูรถ
เออ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวยายมอนแต่ยายมอนปิดก็เลยมากินนี่ก็ได้โอกาสมานี่เลย พอดีมีคลิปลง
แต่ ไอ้ชีแต่มันแหลวแล้ว
โอ้ อันนี้เหลืองอุยถุยเลย สวยมากเลยค่ะ
สามารถมาดูได้เลยนะ
พุ่นน่ะสามารถมาดูได้เลยนะ ใช่หรือเปล่า
อยู่ในตาป่า อยู่ในตานป่า
ทุกคนเห็นยังบ่ค่ะข้างหน้าสิเป็น
นี่ไงหมู
เอ่อ คอกหมูค่ะ อันนั้นเพื่อต้ม ต้มอาหารหมูค่ะ อันนี้สีสไตล์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีอะไรก็ให้กินอันนั้นล่ะค่ะ
นี่ไง
มาทางนู้น ลิ้นมานี่ลิ้นนะ
เย่
อันนี้เปิดกำลังสิเฮ็ด
หรือว่ากลัวหมู
ต่อเติมออกมาอีกเห็นบ่ หมูเพิ่นออกลูกหลายค่ะ เพิ่นบ่มีหม่องเลี้ยงแล้วเพิ่นก่อออกมาอีกแล้วหม่องนี้
ถอย ไม่กลัว
อันนี้อาหารหมู เอ้าบ่แม่นเพิ่นขายไปนำซะบ่นี่เฮ้ยคือเหลือน้อยแท้ โอ้กินเป็นตาแซ่บแต่ตัวนี้ ยำโจะโจะโจะ
ไปจับที่มันข้างล่างทำไม
แซ่บไหมเจ้าหมู อันนี้อาหารเพิ่นจะต้มให้กินเองเนาะค่ะเนาะเพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายอาหารหมู ฟืนก็หาได้ง่ายๆนี่แหละค่ะตามป่าตามดงนี่ เพราะว่ารอบข้างเพิ่นมีแต่ป่า ง่ายๆสบายๆ นี่ค่ะมองนี่ก็มีอีกค่ะนก
อย่าวิ่ง
อย่าไปใกล้มันนะลูกมันจะตกใจดูห่างๆนกค่ะผู้ใดสนใจก็ เม่นไว้เลยเด้อค่ะเด้อนี่เพิ่นเพิ่นขายก็ขายค่ะอันนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แจก
ขายขายแรกแรก
<laughs>
แรกแรกนี่แหละ
อันนี้เพิ่นสิเลี้ยงไว้ขายเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิส่ง ไปได้ทั่วประเทศค่ะ
ตัวอยู่ตัวตัวตัว
ราคาก็ตามสายพันธุ์เลยค่ะ เริ่มต้นที่หลักร้อยค่ะ
ใช่
<laughs> นัดใช่ นี่ก็เป็นหมูอีกแล้ว เห็นบ่ค่ะหมู
มีตอนชวนนะแต่ว่าตรงนี้มันมีตัวเดียว ไหม
หมูค่ะ
<laughs> ตัว
โอเค เราจะบัดนี้ จะพาไปดู เห็นบ่บ้านนกหลังใหญ่ค่ะ เดี๋ยวข่อยสิพาหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งในหันเด้อ มา
เอ้ยมันจะหล่นใส่
อันนี้น้องหมา น้องหมาเกิดใหม่นี่มีแปดตัว
ปีแรกได้อยู่ ต่อปีสามละ อย่ามันจะหล่นเว้ย